ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้ได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สำหรับชาวเกมเมอร์หรือใครที่ต้องการใช้ Cloud Phone โปรแกรมจำลองมือถือที่ราคาถูกปลอดภัยและมาแรงที่สุดในขณะนี้นะคะ เบิ้มต้องขอแนะนำ UgPhone เลยค่ะ หมดห่วงเรื่องการบอร์ดเกมมือถือแล้วเปลืองแบตเตอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆ UgPhone ก็เอาอยู่ค่ะ บอร์ดเกมได้ลื่นๆ เล่นเกมได้สบายๆทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่เปลืองทรัพยากรมือถือเลยค่ะ มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ด วันไปถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน แถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรื่อยๆอีกด้วยนะคะ เลือกสเปคเครื่องและเซิร์ฟเวอร์ได้ตามใจชอบเลย ดาวน์โหลดและใช้งานได้ทั้งบน พี ซี หรือมือถือระบบ iOS และ Android สำหรับผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนใหม่วันนี้นะคะ ใส่โค้ด บี เอ ไอ แปดแปดแปด จะได้รับเพชรไปเลยฟรีๆอีก เจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรค่ะ นำไปเป็นส่วนลดในการซื้อแพ็กเกจ Cloud Phone ได้เกือบ หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ มาเปิดประสบการณ์ความสะดวกสบายไปกับ UgPhone Cloud Phone ที่มาแรงที่สุดไปด้วยกันนะคะ
Collab นี้นะคะเป็น collab Wataru เนาะเออก็อีเวนต์ย่อยข้างในเนี่ยมันก็จะมีให้ประมาณห้า ห้าอีเวนต์สี่ ห้าอีเวนต์ประมาณนี้แหละอ่ะอีเวนต์แรกนะมันจะเป็น dungeon กิจนะคะซึ่งจะมีชั้นให้ลงทั้งหมดสิบชั้นเห็นไหมผ่านแต่ละชั้นก็จะได้ของรางวัลตามที่มันบอกไว้เลยไอ้รูปดาบๆตรงนี้ค่ะคือ อี เอ็กซ์ พี Pass ของ collab ไอ้หินวิญญาณสีม่วงๆอันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้รีรีหาการ์ดรีหาอะไรในเกมนี้แหละในในอีเวนต์ย่อยเนี้ยอ่ะวิธีเล่นทำยังไงกดเข้าสู่ตัวนี้แล้วก็เลือกอาชีพมันจะมีอาชีพให้เลือกซึ่ง week นี้ค่ะมันจะมีให้เลือกอยู่สามอาชีพเห็นไหมมี Knight มีเอ่อ Pala แล้วก็มี Monk นะคะอืม พอเลือกอาชีพได้แล้วมันก็มีให้เลือกอาวุธเลือกเอ่อ status เลือก buff เลือกการ์ดเลือกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเออพอเข้าไปมันก็มีสิบชั้น ดันค่อนข้างใช้เวลานานนะคะต้องบอกงี้ว่านานเลยแหละเออดันค่อนข้างกินเวลานานประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยต่อต่อครั้งเออสิบนาทีก็มีเออประมาณสิบนาทีต่อครั้งแหละมอนก็ค่อนข้างถึกอันสิบของ dungeon ตัวนี้นะคะมันจะเป็นบอสกิจใช่ไหมเออเวลาบอสกิจมันมานะคะให้ระวังใต้ขามันจะติด stun เออแล้วก็ถ้าเวลามันมีหินสีรุ้งมาค่ะให้เก็บเก็บ <laughs> ให้เก็บหินสีรุ้งแล้วก็เอาไปใช้ skill ใส่บอสเพื่อที่จะทำลายอาณาเขตเนี้ยก่อนที่มันจะระเบิดถ้าทำลายไม่ทันมันระเบิดเราก็ตายเออประมาณนี้ปิดเอฟเฟกต์เล่นด้วย ถ้าเลือกตรงไอ้ที่เลือกอาชีพเลือก buff แล้วได้ buff แย่นะคะ ก็แนะนำให้แบบ กดลงเล่นปุ๊บแล้วกดออกเลย แต่ไม่ต้องรับรางวัลนะ เออ เราสามารถเวลาเราลงไปแล้วเราไปตายตั้งแต่ชั้นที่สามที่สี่อะไรเงี้ย เราสามารถกดออกแบบไม่ต้องรับรางวัลได้ หรือกดเกิดแบบไม่ต้องรับรางวัลอะไรเงี้ยได้ เออ เรารอรับรางวัลตอนเราถึงด่านที่เก้า ด่านที่สิบ ด่านที่เจ็ด ด่านที่แปด ด่านที่เราพอใจได้ เออ ประมาณนี้ในส่วนของ dungeon นะคะ ไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นไอเทมที่ drop ในขั้นรางวัลด้วย เออ ชั้นผ่านชั้นเจ็ดได้ไอ้นี่กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไอเทมกิจกรรมที่เอาไว้แลกของพัฒนาตัวละครหรือของกิจกรรม เออ ประมาณนี้ ส่วนไอ้กล่องนี้ก็สุ่มแล้วมีโอกาสได้ เออ ตัว <coughs> costume หลัง อืม มีโอกาสได้ตัวเจ้านี่ ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง เออ ตั๋วสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยง อ่ะ อันนี้ตั๋วสุ่มกาชาการ์ด เออ อะไรเงี้ยนะคะ เออ ประมาณนี้ กดเข้ามาดูได้ แล้วก็ อ่ะ อีเวนต์ย่อยที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนตั๋ว เออ ประตูสมบัติอะ ชั้นสมบัตินะคะ เปิดแต่ละ เปิดแต่ละใบเนาะ ไพ่แต่ละใบก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยซ่อนอยู่ข้างในของรางวัลต่างๆนี่ ชั้นทั่วไปก็จะมีตัว เอ่อ ซากุระเหรอ ซา ซาวไกฉาดเหรอ เออ มีตัวฉาดตัวเนี้ยจำนวนต่างกันออกไปอ่ะ มีไอเทม rare ๆดีๆอยู่บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ เออ แต่ว่าชั้นหลักเนี่ย ชั้นหลักเนี่ยก็จะมีตัวการ์ดมีอะไรให้ด้วย ซึ่ง ชั้นทั่วไปสองชั้นเนี่ยจะมีชั้นหลักชั้นหนึ่ง เออ ชั้นทั่วไปผ่านชั้นทั่วไปสองชั้นก็จะไปเจอชั้นหลักชั้นหนึ่ง ชั้นหน้าของเบิ้มเนี่ยก็จะเป็นชั้นหลักแหละ เออ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพรีวิวรางวัลเนี่ย ชั้นหลักเนี่ยมันน่าจะสุ่มนะ เออ ชั้นหลักชั้นหนึ่งน่าจะสุ่มได้ไอ้พวกเนี้ยชิ้นหนึ่ง นั่นหมายความว่าอะไรก็หมายถึงว่าชั้นหลักทุกชั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะได้การ์ดฟ้าทุกชั้นนะ ในการเปิดไพ่แต่ละใบนะคะ มันต้องใช้เกล็ดมังกรสีทองทองนี้ เกล็ดหาได้จาก quest ตรงนี้ค่ะ ซึ่ง quest สมบัติลับเนี่ยมันมีทั้ง quest สะสมแล้วก็ quest รายวันเลย เออ quest รายวันมันก็ให้เยอะอยู่ก็มาลงได้ ส่วน quest สะสมก็เป็น quest ที่ให้ลงไอ้ dungeon นั่นแหละ ไอ้ dungeon ที่เบิ้ม เอ่อ เบิ้มบอกไปเมื่อกี้เนี่ย เออ ไอ้ dungeon ของอีเวนท์ที่หนึ่งอะนะคะ เออ ประมาณนี้ เออ เราก็มาไล่ดูกันได้เนาะ เออ ซึ่งก็ได้ ได้เยอะอยู่นะ เออ บาง บาง quest ก็ได้เยอะนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไป ทีนี้ อืม อีเวนต์ย่อยที่สาม ตัวนี้ค่ะ จะเป็น เอ่อ กาชาสัตว์เลี้ยงเนาะ เออ ซึ่งถ้าสมมุติเราจะเหมากาชาเนี่ย เราเพื่อที่เราจะเอาสัตว์เลี้ยงเลยเนี่ย แบบยังไงฉันก็อยากได้ตัวนี้ เหมาตู้เลย จะใช้อยู่ที่ทั้งสิ้น หนึ่งพันหก ใบเนาะ เออ มันต้องหมุนทั้งหมด สิบหก รอบ หนึ่งพันหก ใบนะคะ จะเป็นแพ็ค เอ่อ แพ็คเติมเนี่ย ประมาณสัก ยี่สิบ แพ็คเนาะ เออ เพราะว่ามันจะมีแพ็ค คอลเลกชันแพ็คนะคะ ขายอยู่ หนึ่ง แพ็คเนี่ยได้ตั๋ว ห้าสิบ ใบ เออ ทีนี้ถ้าสมมุติสัตว์เลี้ยงที่อยู่ตรงรางวัล เอส พี เนี่ยไม่ตรงกับตัวที่เราอยากได้เนี่ยทำไงอะ ตัวนี้เป็นเวทแต่เราเล่นกาย เราสามารถรีได้ รีครั้งแรกจะรีฟรีนะคะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยจะเสีย diamond ห้าพัน diamond เออ ประมาณนี้ อ่า เออ เบิ้มบอกไปแล้วเนาะว่าแต่ละครั้งอะค่ะ ก็จะใช้จำนวนตั๋วไม่เท่ากันเนี่ย มันจะบอกเลยว่าครั้งแรกใช้สองใบ ครั้งที่สองใช้สามใบอะไรอย่างเงี้ย ครั้งที่สิบหกใช้สี่ร้อยยี่สิบใบ เออ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วน อีเวนต์ย่อยที่สี่ ตัวนี้จะเป็น Collab Pass เออ Collab Pass เนี่ยปลดแค่ แปดพั พันแปดร้อยแปดสิบแปด พอแล้ว เออ quest เอ่อ ตัวเขาเรียกว่า อี เอ็กซ์ พี Pass จาก collab เนี่ย หาได้จากการทำ quest ทั้ง quest รายวันแล้วก็ quest สะสมเลย ซึ่ง quest สะสมนะคะ ยินดีด้วยไม่มี quest เติมเงินเนาะ มีแต่ quest ใช้ diamond ค่ะ เออ มีแต่ quest ใช้ diamond แล้วทีเนี้ย เออ เรา เออ หา หา อี เอ็กซ์ พี Pass จากไหนได้อีก ก็หาจากอีเวนท์ที่หนึ่งตัวนี้ได้อีก เห็นไหม อย่างที่เบิ้มบอกไปว่า อ่ะ รอบที่เท่านี้ก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ให้เท่านั้นเท่านี้ เบิ้มก็จะแนะนำรอบที่เจ็ดขึ้นไปเนาะ เออ อ่ะ อี เอ็กซ์ พี Pass หาได้จากไหนอีกอันนึง ก็หาได้จากการเผาโอดิน ซึ่งเบิ้มเผาอยู่ณตอนนี้เผามาประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เวลแล้ว เออ ประมาณ สิบสอง เวลแล้วนะคะ ก็ยัง อี พี ขึ้นเรื่อยๆนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ เพราะว่าตัวเบิ้มอะค่ะ ยังพยายามหา เอ่อ หาขีดจำกัดอยู่ว่าตกลงมันจำกัดเผาวันละเท่าไหร่อ่ะ ส่วนอีเวนต์ย่อยที่ห้านะคะ อีเวนต์ย่อยที่ห้าเนี่ยมันจะบอกเฉยๆแหละว่ามันมีสัตว์ขี่มานะ เออ สัตว์ขี่ถาวรอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งสัตว์ขี่ถาวรวิธีได้ก็คือการเข้า ร่วมกาชาการ์ดนะคะ กาชาการ์ดทอง การ์ดทองมี เอ่อ การันตีรางวัล rare อยู่ที่ สามร้อย ครั้งเนาะ สุ่ม สามร้อย ครั้งจะได้การ์ดทองใบหนึ่งแน่นอนเลย แต่ว่าถ้าสมมุติสุ่ม สิบ ครั้งแรกแล้วได้ทองเลย มันก็ reset การันตีตรงนี้นะ เออ แล้วก็ใครที่มาเข้าร่วมสุ่มอะค่ะ ก็มีโอกาสนี่ด้วย ถูกหวยอะ เออ เหมือนลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งจะมีสัตว์ขี่ให้สองรางวัล ถ้าใครได้ลอตเตอรี่สัตว์ขี่จากตรงนี้ค่ะ ก็สามารถ เอ่อ เอาไปขายที่ตลาดกลางได้ เออ รางวัลไม่ผูกมัด อีเวนต์ย่อยที่หกก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เอ็น พี ซี แลกของไอเทมกิจกรรมและ ซึ่ง costume ของปีนี้มีชุดเดียว เออ มีชุดนี้ชุดเดียว แล้วก็แลกเอาตาผู้ชายตาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ค่อนข้างแอบเสียดายนิดนึงที่ <laughs> ที่มันมีอันเดียว เออ มีชุดเดียวเลยจริงๆ อ่ะ แล้วก็นี่เลยมีตั๋ว เออ กาชาสัตว์เลี้ยงเนาะ ให้แลกด้วย สิบห้า ใบนะคะ เออ ฉะนั้นคนที่เติมแพ็คกิจกรรมอ่ะ ก็อาจจะเติมมา ยี่สิบ แพ็คเพียวๆเลย แล้วเศษ หก ใบมาแลกจากตรงนี้เอา อะไรอย่างนี้นะคะ เออ ประมาณนี้ ก็ตัวสรุปแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับกิจกรรม ส่วน เอ่อ ตัว บอสกิจกรรมก็มีด้วย เออ ซึ่งบอสกิจกรรมเนี่ยจะเกิดที่พรเซาเนาะ เออ เข้าร่วมก็จะมีรางวัลให้ เออ มีรางวัลเป็นไอตัวนี้ให้ ดาบแรกดาบสุดท้ายมีให้ อืม โควต้าจะแยกกับโควต้าบอสทั่วไปปกตินะคะ เออ แล้วก็ถ้าติดรางวัลอันดับเนี่ยจะได้ตั๋วไอ้นี้ด้วยนะ อันดับที่หนึ่งถึงสามเนี่ยจะได้ไอตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยง เออ ประมาณนี้ สัตว์เลี้ยงนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน อ่ะ กดดูจากตรงนี้ได้เลย สี่ตัว อ่ะ ตัวนี้เป็นสาย พี วี พี เป็นของสายเวท ตัวนี้เป็น พี วี พี เหมือนกัน แต่เป็นของสายคริ ส่วนตัวนี้ พี วี พี เหมือนกัน เป็นของสายกายภาพเจาะเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น เอ่อ พี วี เอ้ย พี วี อี เออ ตัวนี้เป็น พี วี อี นะคะ เป็นของสายกายภาพเช่นกัน เออ เป็นเอาไว้ล่าบอสอะ ไอ้น้องเขียวตัวเนี้ย อืม หาได้จากไหนก็หาได้จากตู้กาชานั่นแหละค่ะ เรื่องคูปองนะคะ คูปองสีทองที่เอามาไว้ใช้เตอเออเอามาไว้ใช้ซื้อแพ็คเนี่ย เออมันจะหาได้จากตัวหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บเติมเงินของเอ่อตัว ROX เขาเลย ซึ่งเบิ้มคำนวณจากตัว กาชาสัตว์เลี้ยงเนี่ย เออ ถ้าเราจะเหมาตู้เอาสัตว์เลี้ยงนะคะ เราจะต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ย หนึ่งพัน ใบ หนึ่งพันหก ใบเนาะ เออ หนึ่งพัน ใบจากแพ็ค อีกหกใบไปแลกเอา เออ หนึ่งพัน ใบตรงนี้จะต้องใช้ตั๋วตรงนี้ประมาณเกือบเกือบ สองแสน ตั๋ว เออ ประมาณ เออ แสนเก้า เก้าหมื่นเก้าพันแปดสิบ ตั๋ว อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ อ่ะ ตีกลมๆ สองแสน ตั๋ว สองแสน ตั๋วค่ะ ที่ไปคำนวณจากหน้าเว็บมาเนี่ย มันจะใช้แพ็คนี้หนึ่งแพ็ค แพ็คนี้อีกหนึ่งแพ็ค แล้วก็แพ็คนี้อีกหนึ่งแพ็ค เออ ใช้ประมาณสามแพ็ค ซึ่งคำนวณราคาเบ็ดเสร็จมาแล้วเนี่ย ราคาจากร้านเติมเกมจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท เออ ถ้าเราใช้เงินสดซื้อ เบิ้มคำนวณว่าถ้าเราใช้เงินสดไม่ได้เติมผ่านร้านเติมเกมอะค่ะ การซื้อคูปองก็น่าจะคุ้ม แต่ว่าถ้าเราเติมผ่านร้านเติมเกมอะค่ะ เติมข้างในเนี้ยคุ้มกว่า เออ เติมให้ให้ร้านเติมเกมเขาจัดการให้อะจะคุ้มกว่า ก็เติมผ่านเรือจีโร่ได้เลย